สวัสดีครับทุกท่านนะพวกผม Crazy Korn นะอยู่กับเกม Magical Girl Destroyer Kai นะครับผมใช่ไหมเออใช่แหละนะครับเกมแนว จะเรียกว่าไงดีวะ ARPG Action Action ARPG แล้วกัน นะครับก็ก็อ่ะไปดูกันเลยนะครับผมเนี่ย มาถึงก็จะให้สร้างตัวละครก่อนครับชายหญิงชายหญิงนะไปลองดูกันนะครับแล้วก็เข้ามาแล้วเนี่ยก็คือจะเล่นตามเนื้อเรื่องนะครับผมก็ไปทำ quest ไปเรื่อยๆนะผมอ่านไม่ออกหรอกครับ ไปตามไฟฮะเนี่ยตามแผนที่เลยวิ่งไปตามไฟเลยมันก็จะไปตาม quest ของมันเองนะฮะประมาณนี้ นั่นเอง นะครับเน้นดูแผนที่ฮะอ่ะตรงนี้ก็คือเดี๋ยวแวะก่อนตรงนี้ก็คือจะเป็นด่าน เป็นด่านเอาไว้ลุยนะเออนะครับไว้ up เลเวลเลเวลได้นะครับแต่ว่ามันก็ นะด่านก็จะยากนิดหนึ่งนะในใน ในบางอันนะครับผมก็ ค่อยว่ากันทำ quest ไปก่อนกันนะครับผม ไปฮะก็หาได้ดูคร่าวๆนะครับ skill ก็มี skill เดียวเองครับไม่รู้จะเพิ่มยังไงนะผมก็ ไปดูแบบคร่าวๆแล้วกันครับใครชอบแนวๆนี้ก็ไปลองเล่นดูแล้วกันนะครับผมอ่ะเดี๋ยวจะลองมั่วๆกันไปนะฮะ เนี่ยมาเข้ามาแล้วก็จะมีพวกเนื้อเรื่องเนื้อเรื่องนะครับใครอ่านออกก็อ่านเนื้อเรื่องเอาได้นะครับผม ประมาณนี้ ไปกันต่อครับผมก็ ดำเนิน ตามไฟไปเรื่อยๆนะครับส่วนไอ้รูเนี้ย เล่นไปเรื่อยๆมันจะออกมานะครับมันคืออะไรเดี๋ยวเข้าไปดูกันยังไม่เคยเข้าไปดูเหมือนกันนะ อ่ะก็เป็น dungeon นะครับผมอ่ะเราเขาลองเข้าไปดูกันนะครับผมว่าต่อสู้ต่อสู้อะไรมันเป็นยังไงนะครับเพราะว่า มันจะไม่ให้บังคับตัวเดียวเนาะ แล้วก็นอกนั้นก็จะ auto ให้เรานะเป็นตัวพวกคล้ายๆแบบ อ่าเบ๊ๆอ่ะผู้หญิงอ่ะเออนะครับตามหลังเราก็ตามนั้น มาครับไปดูระบบการต่อสู้กันนะครับผมเนี่ยเห็นไหมทีมมันจะจัดได้ห้านะแต่ว่าตอนนี้มีตัวละครแค่ สามตัวนะครับผมรวมเราก็เป็นสี่นะครับไปครับผม <coughs> มา น้องก็ฟันใหญ่เลยนี่ครับ มาตกหน่อย หวดมัน เราก็จะเอาไม้เท้านี่แหละหวดมันนะครับผมเพราะมีอาวุธอยู่อันเดียว ถ้าพลังลดครับผมกด รับประทานขนมปังได้นะฮะ ส่วนในบูธเนี่ยเดี๋ยวจะลองดูนะ ยังไม่เคยเต็มสักทีนะ หวดมันลูกอ่านั่นแหละ จบไหมมาอีกครับผม นี่ครับเหมือนเรามาจัดการไอ้พวกหุ่นยนต์พวกนี้สู้มัน ลุมมันลูก อีหนู ไดนี่เรา ฟาดฟาดฟาดโดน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 ไหม นะเขามีแดนหลบด้วยนะเออนะแต่ว่า เออผมโดนไป โอเค เรียบร้อยไหมจ๊ะ น่าจะเรียบร้อยนะฮะ เอาไปไหนต่อละเฮ้ย <laughs> ยังไงเพื่อน ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวลองดู ไม่ดันนี้มันไม่ให้ออกให้เราอะ อ่ะอ๋อนี่ครับต้องเดินมาต่อครับผมมาสู้กันต่ออีกหนึ่งห้อง ฟาดมัน ฟาด อือ หวด โดนโดนโดน หวดหวด โดน skill หมู่เออ เกือบม้อย เฮ้ยหลบก่อนหลบก่อน ฟาดมาดิ ไปไหนแล้วไอ้หนูอ้าวพลังรถครับพี่น้อง อือหือ เดี๋ยวก่อน โอ้ยเกือบเกือบ มา นี่เรางัดขึ้นงัดขึ้น อีกหนึ่งตัว อืมถ้าปั่นมันแรงเว้ย มาดิมาดิ เฮ้ยหลบไม่ทันแล้วเออ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน แป๊บ ถึงเวลาครับ เข้านะครับแล้วก็ออก นี่เรา อ่าโอเคครับหมดยังวะ น่าจะยังไม่หมดนะครับดันนี้ แต่ต้องเพิ่มเลือดซะแล้วนะครับไปครับ ต่อเนื่องกันเลยเดี๋ยวก่อนเมื่อกี้เรามาตรงนี้นะ <coughs> มาครับผม ลุยกันต่อ อ้าวได้บูทแล้วนะครับ เอามุมก่อนมุมก่อน บูทดิครับ บูทบูทอะไรไม่รู้ นี่ต้องใช้พวกหลบๆนี่ให้ได้ให้ให้ดีๆนะเพราะว่ามันมันไม่มีดีเลย์นะ ถือว่า ดีอยู่ นี่เรา เฮ้ย ตายแล้วตายแล้ว ไปตัวเดียวกันก่อนดีกว่าไหม เออ เอ้ยโอ้ยจะตายจะตายบูท power magic ฟาดฟาดฟาดมัน เออตายครับไปครับเกิดใหม่เลยแล้วกันครับผมเพื่อความต่อเนื่อง มาเด้ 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 ตัวละครเราตาย ทำยังไงตายแล้วตายเลยว่ะ นะครับสู้คนเดียวก็ได้ จริงๆดันนี้มันน่าจะต้องมาตอนหลังๆนะ เลเวลมันยังน้อยอยู่นะครับมันก็เลยแบบดูยากๆนะครับผม ไม่เป็นไรลองลงเข้ามาให้ดูก่อนแล้ว กัน หลบสิลูกเออ หวดหวดหวด มามา ห้องสุดท้ายแล้วใช่ไหม หวดหวด เออ น่าจะจบนะห้องนี้ ยังไม่จบอีกเหรอ ตายแล้ว ไม่เป็นไรครับ สำรวจก่อน วิ่ง ได้อะไรอะ <laughs> อะไรอะได้อะไรก็ไม่รู้นะครับโอเคมาต่อครับผม ห้องสุดท้ายแล้วไหม น่าจะใช่ โจมตีตีเราเปิดไปก่อน กดค้างก็ไม่ได้นะบางทีมันจะตีเพลินนะ แล้วมันจะหลบไม่ทันไง จะเป็นประมาณนี้ แกก่อนแล้วกัน เออ โอ้ยไม่ทันแน่นอน หัวหัวดิ โอ้โห นี่ดัน easy เหรอเนี่ย easy ตรงไหนวะ โอเคจบเหอะพี่น้อง ไปแล้วครับ เฮ้ย ยังไม่จบนี่ น่าจะเป็นบอสนะครับอ่าไหนๆก็ไหนๆแล้วมา speed speed เออโอ้โหเต็มเต็มเบ้า เต็มเบ้าเต็มเบ้าเอ้ยหลบหลบหลบ สาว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 ไม่หลบเลย สู้มัน สู้มัน โหดโหดไปโหดไป power magic มา อ้าว นี่ก็ ตีทีละห้าทีละเจ็ดทีละสองบาบอที่สุดหวดหวด มาครับ โอ้โอ้มัน ลุมมันเฮ้ย ลุมลุมแบบนี้ผมก็จะตาย นานซะเหลือเกิน เฮ้ย มามาโหดโหดโหดลุย โอเคครับผมก็ผิดพลาดเทคนิคนะตัดตัดไปก็ประมาณว่าผ่านมาได้แล้วกันนะครับผมโอเคประมาณนี้ นะฮะก็เอาเป็นว่าวิ่งตาม quest ไอตัวไฟไฟนี่แหละนะครับผมแล้วก็ มันก็จะ นั่นแหละเล่นตามเรื่องเออนะครับประมาณนี้แล้วกัน นะฮะ <coughs> skip ไปเลยขี้เกียจอ่าน โอเคครับผม ต่อมาให้เข้านี่นะ เฮ้ย quest ว่ะ ปาดมัน หุ่นยนต์นกนะครับผม มันตีแรงกันวะ ฟาดฟาดหวดหวด หวดหวดเออโอ้โหไม่น่าจะรอดเอออ่ะ ประมาณนี้พอก่อนแล้วกันนะครับผมก็ไปดูอย่างอื่นกันบ้างนะมันมีอะไรบ้างแล้วกันนะครับผมนะ โอเคครับมันเริ่มจากชั้นนี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับผมก็มันจะมีเหมือนแบบคล้ายๆพวกร้านของร้านค้านะ เออนะครับก็อ่านแรกเลยแล้วกันนะครับอันนี้นะ กดเข้าไปครับกดสำรวจนะครับผมมันจะเป็นการเหมือนอัปเกรดอะไรสักอย่างใช่ไหมเนี่ยเป็นรูปดาบนะ นะฮะ อ่ะโอเค นี่เป็นรูปอัปเดตอ่าเป็น skill เรานะครับผม ที่เรามีตอนนี้นะกดเข้าไปฮะ แล้วก็ สักครู่นี่ครับผมอัพไปเลย นะครับก็เนี่ยแหละเราจะเป็นการอัปเกรด ชวิง skill แบบนี้นะครับ นะ จริงๆมันก็จะมีความสามารถบอกด้วยนู่นนั่นนี่นะครับแต่ว่า ก็อาจจะเพิ่งเพิ่งเล่นนะก็ตามนั้น <laughs> โอเค ประมาณนี้ อันนี้เอาไว้อัปเกรดแล้วกันนะครับผมว่ากันง่ายๆนะ ณ ตรงนี้นะ มาอันต่อมาครับผมก็คือ เดี๋ยวนะมันมีผู้เล่นด้วยนะเออนั้นสามารถกดทริปดูโปรไฟล์ใช่ไหม หรือว่าเพิ่มเพื่อนก็ไม่รู้นะช่างมันละกัน อันนี้ฮะ อ่ะมีเหมือนกันนะครับผม อันเดียวกันไหม อันนี้เป็นการอัปเกรดอุปกรณ์สวมใส่ใช่ไหม ใช่แหละนะครับ เพราะว่าเราใช้ไม้เท้าอยู่นะครับ เห็นไหม อันนี้โล่ไม่มีใครใส่เลยนะครับผม เออแล้วมันใส่ของไงวะ อ่ะไม่เป็นไรครับช่างมัน ผมก็หาที่ใส่ของไม่เจอเหมือนกันนะนี่ใช้ของอันแรกเลย <laughs> นะฮะ อ่ะอัปเกรดครับผมก็ไม่มีของอัปเกรดนะ ตามนั้นจบกันนะครับผม ลองหาไปเรื่อยๆแล้วกัน ไม่รู้มันคืออะไร เอาให้ดูคร่าวๆนะ นี่ปะวะ อ๋อ นี่คือเป็นของที่สำคัญนะครับ ก็มันให้ซื้อแค่ห้าใช่ไหม กูก็ซื้อเต็มห้านั่นแหละ จบจบไปนะครับ ส่วนหนังสือ อ่ะเดี๋ยวผมจะลองซื้อให้หมดเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าเผื่อมันแบบ เอ้ย ไอ้เหี้ยเอาไว้อัพอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ผมลองซื้อดูเผื่อมันจะเป็นพวกอุปกรณ์ไอ้เขาเรียกอะไรนะ ทรัพยากรในการอัพของอัพอาวุธอะไรอย่างเงี้ย ลองดูนะ ลองดู อันละบาทเนี่ย ไม่เท่าไหร่หรอกมั้งอ่าหมดแล้วนะครับ แล้วก็ร้านค้าครับผม อันนี้เป็น shop น่าจะเป็น shop เสียตังค์ใช่ไหม เฮ้ย เอาเป็น shop แบบไอ้นี่นี่ว่าอัปเกรดเอ่อสินอ่าเรียกอะไรนะ อุปกรณ์นี่ว่าเนี่ยผมลองซื้อไปอันหนึ่ง เผื่อมันให้ใช้ไอเทมที่เราไม่ได้ใช้ในการอัปเกรดนะครับ จะลองดูนะ ปึ๊บ ยังไงซิ มีให้กูไหม โอเคครับโล่ง ซื้อฟรีไป <laughs> ช่างมันนะครับ ก็จะได้รู้ไว้นะผมว่ามันไม่ใช่ ต้องไปหาเอา Neo Days นะครับ คืออะไรเอ่ย เป็นร้านค้าเหมือนกันนะฮะ ไม่มีเลยเลย มันอันเดียวกัน มันอันเมื่อกี้ป่าวะอืม อันนี้ขนมปัง อ๋อ นี่ซื้อแบบไม่จำกัดนะครับ โอเคนะ ซื้อแบบไม่จำกัดนะ อันนี้ เอช พี เพิ่ม เอช พี โอเค ก็เป็นยาบำรุงตัวเองนั่นแหละนะ เป็นยาเสริมพละกำลังนะครับ ก็ตามนั้นเลยนะครับ อันนี้ยังไม่มีนะ ยังไม่เปิด ร้านค้าอีกแล้ว มา อันนี้ร้านค้าแบบเสียตังค์ใช่ไหม น่าจะใช่นะ โอเคประมาณนี้ อ่ะสำหรับตรงนี้ก็น่าจะหมดแล้วนะครับ เท่าที่เปิดก็น่าจะเปิดแค่นี้นะครับผม แล้วก็ต่อมาครับก็จะเป็นเมนูตรงนี้ฮะ นี่ก็คือจะมีในเรื่องของ อ่า อันนี้เลย อ่า จัดทีม จัดตัวละคร บลาบลาบลานะครับ แต่ว่า อ่ะเนี่ย ก็จะอ๋อจะเปลี่ยนอุปกรณ์ก็อย่างนี้เลยนะ อ๋อ โอเค โอเค จริงๆเราเป็นสายโล่ก็ได้นะ แต่ Attack มันจะลดไง เอช พี มันจะเพิ่มนะครับ สายเคียวล่ะ Attack เพียวๆนะ สายเมจก็ประมาณนี้ สายคาถาแล้วกัน ไม้คาถา ใส่ได้อันเดียวเหรอวะเนี่ย แหม เสียดายจริงๆ อันนี้เป็น skill นะ ผมก็ อ้าว นี่ ลองใส่สักอันหนึ่ง มีให้ใส่ไหมไม่มีละ อยากรู้เหมือนกันว่า skill จะเพิ่มไหมนะครับ มีสองอันแล้วเมื่อกี้มีแค่อันเดียวไง ปุ๊บ นี่เป็นการจัดอาวุธนะ ใส่อาวุธใส่ skill นะ ผมคิดว่านะ ตัวละครอื่นๆก็น่าจะคล้ายๆกันนะครับ ใช่ไหมอ่ะก็น่าจะประมาณเดียวกัน อ่า เห็นไหมครับ skill ขึ้นแล้ว เออ นะครับ ก็โอเค skill ก็มาจากพวกไอ้การ์ดหน้าน้องๆพวกนี้นั่นแหละนะครับผม กูจะเข้ามาอีกทำไมเนี่ย อ่ะ โอเคครับ ต่อมาครับ อันนี้ยังไม่เปิดนะ ไม่รู้ทำไงเหมือนกัน ก็ไปลองดูแล้วกันนะครับผม อันล่างสุดเลยก็คือ อ่า ไม่รู้คืออะไรครับ ไม่มี item อะไรสักอย่างนะ อ่ะ ต่อมาครับ ไล่มาเลยแล้วกัน อันนี้น่าจะเป็นพวก quest นะครับ ทำอะไรเสร็จเรียบร้อยก็มารับของนะครับ แล้วก็อันนี้ครับผม อะไรอะ กดสิ น่าจะเป็น quest ที่เรากำลังทำอยู่หรือเปล่า ไม่รู้นะ เดาเอานะครับ รถเข็นนี่ก็น่าจะร้านค้าเหมือนกัน อ่ะ อันนี้เสียตังค์แน่นอนครับ หนึ่งพัน เยน ห้าร้อย เยนเนี่ยนะ หนึ่งพันห้าร้อย เยนเนี่ยนะครับ แน่นอนเลย ส่วนด้านล่างครับ ปิดแค่ ยู ไอ นะครับ แล้วก็อันนี้คืออะไรวิ่งวิ่งอ๋อ โอเค ก็แต่งตรงนี้นะ ไม่มีอะไร อันนี้ครับผมคือ คือไร อ้าว กาชาปองนี่ว้าว มาครับผมเปิดกาชาให้ดูกันดีกว่านะครับ นี่ เอส เอส อาร์ อะไร Passive Skill ใช่ไหมเมื่อกี้ เห็นมันขึ้นว่า Passive อันนี้หรือ อันนี้เป็นตัวละครใช่ไหม น่าใช่นะ ผมดูตามรูปนะ อันนี้ก็ตัวละครเหมือนกันป่ะ หรือ skill วะ อ่ะลองเปิดเลยแล้วกันนะครับผมไปฮะ ได้ไหมโอ้อันนี้เป็นแบบเสียเสีย เสียตั้ง นี่แบบเสียตั้ง อ่านี่ดีกว่าครับผมมาเปิดให้ดูเลย เป็นยังไงครับการเปิดกาชาเกมนี้นะฮะ โดดยับยับมา เปิดประตูสิหนู อืม อืมนั่งเฟี้ยวเลย ยังไง มา เอ้ย อย่างน้อยก็มีสองอันให้ลุ้น passive นะ ชิง เอส อาร์ นะครับ Active เป็น skill นะฮะ อ๋อ เกมนี้จะเปิดเป็น skill ใช่ไหม จะมีตัวละครด้วยปะวะ Active อีกแล้ว กดไปเลยแล้วกันนะครับ มา โอเค here we go อ่ะประมาณนี้ประมาณนี้อันนี้เป็น skill นะ อันนี้ล่ะ ลองอันนี้ดีกว่านะครับผม มา
返事がない。屍のようや。
skip ไปเลย ให้ดูซะด้วย เอส อาร์ ครับผมอ่ะ โอเค ไม่มี เอส เอส อาร์ นะ อ่ะ ประมาณนี้สำหรับกาชาปล้องนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นพวกของขวัญ ต่างๆนะครับ ก็ มารับกันไป โอ้มันปลดล็อกตัวละครด้วยเหรอ สรุปยังไงวะเนี่ย อ่ะช่างมันแล้วกันครับ ให้ดูคร่าวๆแล้วกัน <laughs> อ่ะไป ปลดล็อกอะไรก็ปลดไป หาวิธี up level แบบที่ไม่ต้องเก็บเลเวลไม่ได้เลยนะครับผม ไม่รู้มีหรือเปล่าด้วยนะครับ อ่ะโอเคครับ อันนี้เป็น เป็น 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 ระบบเพื่อนหรือเปล่า เนี่ยใครก็ไม่รู้นะครับ เมื่อกี้เพิ่มเพื่อนไปเนาะ โอเค ลบเฉยเลยนะครับ ว่าก็ตามนั้นเพื่อนแหละ ดูดูแล้ว อันนี้คือเป็นตัวเรา นะครับ แล้วก็ option นะก็ประมาณนี้ มีปรับเสียงมีแค่ ภาพสวยภาพไม่สวยนั่นแหละ ตามนั้นแล้วก็อันนี้เฟืองครับผม ก็น่าจะเป็น พวกข่าวสารต่างๆละมั้งนะครับปิดไปเลยดีกว่านี้ นะฮะก็จะประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปตั้งสกิลตัวละครกันอีกทีดีกว่านะครับแล้วก็เดี๋ยวลองไปลุยอีกสักหนึ่ง บทเพลงนะเพราะว่าแบบ เพิ่งเปิดกาชานะ มาแล้วครับอ่ะจัดไปฮะ นี่ทีนี้ skill เต็มเลยนะครับผมก็ใส่ได้เฉพาะน้องคนนี้ นะครับดูเหมือนนะเพราะว่า น้องคนนี้เป็น partner น่าจะใช่แหละ ก็ตัวละครอื่นๆก็ต้องเอาไปใส่กับตัวละครอื่นๆเองนะครับผมนะ อันนี้ผู้ช่วยนะ assist assist เนี่ย มา skill เพียบเลยหนู มันเปลี่ยนได้ผมว่าน่าจะเปลี่ยน partner ได้แหละนะครับผมเพราะว่า แค่เปลี่ยนตำแหน่งก็น่าจะทำได้ นะครับทีนี้สกง skill อะไรก็มีเยอะแล้ว นะฮะ น่าจะทำให้ทีมเนี่ยนะเก่งขึ้น โดยฉับพลัน
新しい獲物ね。切れ味が良さそう。新しい獲物ね。切れ味が良さそう。
โอเคนะครับบูท ประมาณนี้นะใส่เรียบร้อยแล้วมา ครับผมนี่ skill เพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับก็ไปฮะเดี๋ยวเราไปลุยใน อีกสักหนึ่ง quest นะครับผมจะไปลองใช้ skill ไงเออว่ามันเป็นยังไงอะไรยังไงบ้างนะฮะ เป็น quest ไอ้นกนั่นนี่ว่ามาดิมาดิเออมาดิ ไอ้นกที่โดน โดนตบม้อยไปเมื่อกี้นะครับก็ ไปล้างแค้นก่อนไม่รู้ไหวเปล่า <laughs> ถ้าไม่ไหวก็ต้องไปลงดันอื่นๆเพื่อเก็บเวลนะ นะครับเท่าที่รู้ตอนนี้นะเพราะว่าไม่รู้แบบ มีของอัพเวลแบบไวๆหรือเปล่านะครับผม ไป let's go มาแล้วไอ้นกต๊อกดอย ปล่อยพลังนี่ ท่านี้ล่ะ เอ้ยเฮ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 ้ยยังไงวะ นี่เรา หวดหวด โอ้กระตกกระตก ปล่อยพลังใส่แม่มเลยนี่ เอ้าไอ้นั่นไปไหนวะหรือว่ากูขายหมดแล้ววะ อ๋ออันนั้นมันคือขายโอ้โหตายละกดผิดฮะ ไอ้ที่ว่า มันมีจำกัดนะอันนั้นคือขายครับผมโอ้ตายห่า เนี่ยหายหมดเลยของ <laughs> อ่ะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับผมไม่ได้ซื้อของมาก็ตามนั้นละกันนะครับก็ไปลองเล่นดูนะใครชอบแนวนี้นะจ๊ะ สำหรับวันนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะครับผมไปละ